สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูป้อมยามรักษาการแบบสีเทาๆสวยๆอย่างนี้นะคะ ก็เป็นป้อมยามขนาดใหญ่แล้วก็เหมาะกับพี่ยามมากๆสำหรับพี่ยามเนี่ยต้องกด Subscribe ไว้นะคะ กดติดตามไว้เลย จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราพาไปติดตามกันเลยค่ะ
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the
มาค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พี่ยามเนี่ยจะต้องดูเลยนะคะ กด Subscribe ไว้เลยนะคะ ไว้เสนอให้ทางศูนย์กลางหรือทางบริษัทดูนะคะ ว่าอยากจะได้ป้อมยามของ Jiky House รุ่นนี้มากๆนะคะ เพราะว่าเย็นสบายแล้วก็กว้างขวางแล้วก็คุ้มค่ามากๆค่ะ ก็ป้อมยามรุ่นนี้นะคะ เป็นสีเทานะคะเพราะลูกค้าสั่งทำพิเศษ ว่าอยากจะได้เป็นสีเทาให้เข้ากับธีมหมู่บ้านนะคะ ทางเราก็เลยจัดให้ ทีนี้เราก็ต้องการให้มันใหญ่นิดนึง ลูกค้าบอกว่าฉันอยากจะได้ใหญ่ๆอ่ะป้อมยามตัวนี้นะคะ ก็เลยเป็นขนาด3 x 2 x 2.4 เมตรนะคะจะเป็นรุ่นที่สวยงามมีอลูมิเนียมคอมโพสิตนะคะ ปิดทับข้างนอกนะคะ ก็เป็นสีเทาสวยๆ แล้วก็หน้าต่างเขาเนี่ยเยอะมากๆค่ะ คือรอบด้าน เรียกได้ว่าพี่ยามเนี่ยไม่ต้องติดแอร์เลยนะคะ เพราะว่าแค่เปิดหน้าต่างหมดอะโอ้โห โล่งมากๆแล้วค่ะเนี่ยนี่เราเปิดให้ดูเลยนะคะ โห ดูสิคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะจับโจรไม่ทันนะคะ ถ้าเวลาปีนออกมาแล้วเนี่ยโอ้สามารถกระโดดข้ามมาได้เลยเพราะว่าหน้าต่างกว้างขวางมาก ไปค่ะ เราพาไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่นะคะ ตัวข้างในเนี่ยก็จะเริ่มจากประตูนะคะ ประตูที่บานใหญ่มากค่ะวันนี้ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะร้อนนะคะพี่ยามเพราะว่าตัวหน้าต่างนะคะ ทุกบานเป็นกระจกตัดแสงนะคะ ก็ทำให้แสงที่เข้ามาเนี่ยมันก็เข้ามาไม่ได้100%แล้วก็ตัวโครงสร้างเนี่ยเป็นเหล็กกัลวาไนซ์วัสดุผนังเนี่ยค่ะก็จะเป็นผนังแซนด์วิชพาเนลแล้วก็ปิดทับด้วยอลูมิเนียมคอมโพสิตหนาอีก 4 มิลนะคะ สีเทาเพื่อความสวยงามอ้าวมาค่ะ ดูข้างในกันนี่ไฟดวงใหญ่สะใจมากๆนะคะ สว่างสุดๆ แล้วก็ open มากโอ้โหมาอย่างเงี้ยต้องเปิดให้ดูทุกบานถึงจะรู้ว่าแบบมันกว้างขนาดไหนนะคะพี่ยามหลายคนบอกว่าฉันอยู่แล้วฉันก็กลัวร้อน ฉันกลัวจับโจรไม่ทันมาค่ะ ต้องมาดูเจ้าอื่นไม่รู้เป็นยังไงนะ แต่ Jiky House เนี่ยคือบานใหญ่มากนี่เป็นไงคะเปิดหมดแล้วโล่งมากแถมข้างในเนี่ยค่ะก็มีเคาน์เตอร์ให้นะคะเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็มีเต้าเสียบปลั๊กไว้เสียบโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์สายไฟนะคะ พื้นก็เป็นสมาร์ทบอร์ดรูทับด้วยกระเบื้องยางเหมือนเดิมนะคะ ก็ตามสไตล์ Jiky House เป็นยังไงคะ ใหญ่ไหมน่าอยู่สุดๆ ถ้าชาเป็นพี่ยามนะคะ ไม่ต้องแค่ยืนนะคะ สามารถนอนได้เลยไม่ใช่สิเนาะเราจะนอนยามก็ไม่ได้ ป้อมยามหลังนี้ลูกค้าถามมาบอกว่ามันใหญ่ขนาดนี้เราจะอยู่ได้กี่คน 2-3 คนก็สบายนะคะ ถ้าสมมติว่าเราติดเคาน์เตอร์ตรงนี้เพิ่มเคาน์เตอร์ตรงนี้เพิ่มนะคะ อยู่กันคนละมุมก็ 3 คนก็สบายนะลูกค้า4ก็ยังได้อยู่ ความสูงตัวนี้นะคะจะเป็น 2.4 เมตรนะคะเคลียร์ข้างในแล้วก็ความกว้างเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2 เมตร แล้วก็ลึก 3 เมตรนะคะ กว้างใหญ่สบายมากๆเลยลูกค้า ถ้าเป็นชาเป็นพี่ยามนะชาจะต้อง F แน่เลย สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะคะพี่ยามเนี่ยบอกว่าเฮ้ยฉันชอบอันเนี้ยฉันต้องบอกให้ทางส่วนกลางเนี่ยซื้อมาให้ฉันอยู่แล้ว สามารถแคปคลิปนี้เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเป็นพี่ๆจัดซื้อพี่ๆนิติบุคคลนะคะ ชามีของแถมหรือว่าเป็นส่วนลดให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าชอบรีวิวแบบนี้หรือมีคอมเมนต์แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเพื่อรับโปรโมชั่นส่วนลดได้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ